สวัสดีครับวันนี้หมอรวยพามาตามปู่สามเงานะครับในงวดก่อนเพิ่นให้หาเก้าเก้าห้าชุดล่างเข้าเต็มๆเด้อนะครับให้เก้าห้าออกหาเก้าเนาะ เลขกลับไปซื้อนะครับเอาตามต่องวดนี้ปู่ให้มาแล้วนะครับเป็นเลขบ่หลายตัวหน่อยก็เก้าหนึ่งงวดก่อนอีกนะครับงวดนี้ให้คัดมาเน้นๆเลยลองไปติดตามครับว่าปู่ให้ตัวใดไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ วันนี้หมารวยกับพามาตามในทางของปู่สามเงาเนาะ
ค่ะ
ในงวดก่อนเพิ่นให้มาบ่หลายตัวได้ไหมตุ้ย
ค่ะ
ก็เข่าของเพิ่นอีหลีเนาะเพิ่นให้ล่าง ล่างหาเก้านะครับออก ออกยังออกเก้าหาหรือหาเก้า
ค่ะ ออก ว่ามันออกเก้าห้า
ออกเก้าหาเนาะกลับไปซื้อเด้อพี่น้องเอาไปตุ้ยโชว์ผลงานปู่นะนะครับ อืม นะครับตามนั้นเนาะ
ค่ะให้ห้าเก้าออกเก้าห้า
ล่างเนาะ
ค่ะ ออก
ล่างให้สามตัวเด้อไม่ตุ้ย เพิ่นให้สามเก้าสี่เก้าห้าเก้า
มันออกเก้าห้า
ออกเก้าหาเนาะออกตัวกลับนะครับ เพราะว่าสุดยอดเลยเนาะแต่ละในทางปู่สามเงาเพิ่นบอกอยู่ได้ว่าเลขล่าเพิ่นแม่นเด้ปู่สามเงาเนี่ยอืม
ค่ะ
วันนี้หมารวยบ่สำบายแล้วบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ
อืม
นะครับเป็นไอ้ กินตำพุงแซ่บเพิ่น <laughs> ก็เลยเป็นไอ้ เอิ้นหยังล่ะ
เป็น
เอ่อ
เป็นพิษ
อาหารเป็นพิษ
อาหารเป็นพิษ
เนาะอาหารเป็นพิษ ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปบ่ได้มื้อนี้นะครับ แต่ว่าปู่ก็เลยโทรมาหาอยู่ดอกเอาเลขมาให้แต่ว่าก็เลยบ่ได้อัดเสียงบ่ได้อัดหยังไว้ให้
ค่ะ เขียนเอาแต่ตัวเลข
เลยจดแต่ตัวเลขมาเนาะก็เลยมา แทนปู่เด้อมื้อนี้นะครับสำหรับแนวทางของ ปู่สามเงาเด้อนะครับ หรือว่าแนวทางมันชัดเจนเนาะงวดนี้ปู่ให้หน่อยได้ไหมตุ้ย
งวดนี้ให้น้อย
เออแปลกเนาะปู่นี่แน่นอนหลีได้แล้ว
ให้น้อยกว่าเก่าเดะเนาะ
อืมให้บ่หลายเนาะ ปู่สามเงานี่เล่า คือว่าแม่นนะครับอืมเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกับมิด เฮ็ดแท่งน้ำมันว่า
ค่ะ
กำลังสร้างแท่งน้ำนะครับ เฮ็ดใส่บุญกฐินว่าซั่นถวายพร้อมบุญกฐินว่าซั่น
ค่ะ
อืมกับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดโชคมาน้ำปูเด้อนะครับอยากร่วม เฮ็ดกฐินหรือ ร่วมสร้างแท่งน้ำเนาะหรือผู้ใดมี อ่าปัจจุบันใจอยาก ซอยครูบาอาจารย์ซอยพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะ
ค่ะ
วัดน้อยวัดอยู่ จังหวัดตากเขาได้ปู
จังหวัดตาก
เออ ปูอยู่จังหวัดตากเด้อนะครับก็อยู่ไกลเติบอยู่
ค่ะ
อาจจะธุระกันดารก็ได้เนาะอืม เพิ่นก็โชว์มาเห็นอยู่อัน อ่าแม่พิมพ์ทางน้ำเนาะ เออเพิ่นก็มีแนวเฮ็ดแนวสร้างแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อืมเอามาให้เพื่อได้ร่วมสร้างแท่งน้ำ เพื่อร่วมเฮ็ดกฐินถวายมือกฐินเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ จังใดเนาะหรือสิเฮ็ดพร้อมกฐินบ่ เอาก็ลองเบิ่งเนาะ ก็คงสิบ่ทันเนาะกฐินเนาะกฐินก็ออกแล้วเนาะ
ค่ะ กฐินมื้อใดใกล้แล้ว
เออกฐินก็บ่โดนได้เดือนนึง เพิ่นอาจสิ เฮ็ดหลายเติบบ่ล่ะหรืออาจจะกำลังเฮ็ดก็ได้
เพิ่นให้น้อยกว่าเก่าตั่ว อือ
ให้น้อยก็ได้ปูมีสามตัวพร้อม
ที่เลข
อืม ถือว่างวดนี้ปู่คัดมานะครับ คัดหน่อยลงกว่าเก่านะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับในทางของปู่สามเงาเด้อนะครับ อืม ทางช่องหมอรวยกับแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ได้นำเสนอในทางของปู่สามเงานี่เป็นครั้งที่สามเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
ครั้งแรกก็เป็นรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยคือว่าเขาจะเลขวิ่งมันกลัว เนาะแต่ว่า อ่าเลขลาวนี่เขาตกกลับเลยเนาะ
ค่ะให้ห้าเก้าออกเก้าห้า
ถือว่า นะครับก็สุดยอดเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาเฮาก็ ถ้ารับชมเนาะตัวเลขว่าปู่ให้มาตัวไหนเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ตุ้ยอ่านให้ฟังครับว่ามีหยังแนวปู่ให้มา
มีวิ่งสี่กับเจ็ดบนล่าง สามตัวก็มีหนึ่งห้าสี่จับคู่ห้าสี่เจ็ดสี่เจ็ดสองห้าหกมีแค่นี้ค่ะ เลขบ่หลาย
อืมเป็นบนล่างเลยเด้อ
ค่ะ บนล่าง
อืมบ่ได้ยากเนาะ
ค่ะ มีบนล่าง
บนล่างบ่หลายนะครับเนาะสำหรับปู่สามเงา ก็ถือว่าเพิ่นเอามาแบ่งปันนะครับเลขบ่หลายตัว เอ่อนะครับเพิ่นมาแบ่งปันค่ะเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคเนาะเพิ่นอยากร่วมทำบุญสร้างแท้งน้ำนะปู่เนาะร่วมเฮ็ดกฐินกะ หมอรวยกับแม่ตุ้ยขอเป็นสะพานบุญให้ปู่เด้อนะครับอืม
ค่ะ
ก็ถือว่าปู่เราให้แม่น เพิ่นก็บอกอยู่ว่าลาวนี่เพิ่นแม่นเด้ปู่นี่นะครับลาวเพิ่นแม่นอยู่เพิ่นว่า ครับเคยตามตัวแตกดูอยู่เด้เพิ่นว่าปีหัน อืมปีนี้แล้ววะนะครับ เพิ่นก็อยากมาแบ่งปันหมอรวยกับแม่ตุ้ยให้เป็นสะพานบุญให้
ค่ะ
อืมเอาชมตัวเลขพี่น้องนะครับ ชมตัวเลขแล้วผู้ใด โชคมาน้ำปูก็อย่าลืม ปูสามเงาเด้อพี่น้องนะครับอืม แต่สิมีเด่นสี่กับเจ็ดเด้อนะครับเป็นเลขเด่นเนาะส่วนสามตัวปูให้มาบหลายตัวหนึ่งหาสี่ได้นะครับ
ค่ะ
สามตัวแขนๆเนาะ
ค่ะ
อืมพี่น้องตัดเลนก็ได้ในนี่เนาะสามตัว
ค่ะ
แต่ว่าปูจับคู่ไม่พอคือมีหาสี่ เจ็ดหนึ่งหาหก เจ็ดสองบนรางเด้อนะครับสำหรับปูสามเงา มาฝากเอามาต้อนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับประเด็นมักน้ำปูกะลองซื้อหาเบิ้งนะครับเรียกว่าลายตัวหนาซื้อเนาะ
ค่ะ
เมื่อก้อนเพลเขาเต็มๆเนาะครับสำหรับหาเก้าเก้าหาเนาะ วันนี้ให้มาแล้วนะครับ ตามนี้นะครับแคปหน้าจอไว้ จะได้บ่พลาดโอกาสดีๆเด้อนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศค่ำๆจะน้อยนะไม่ตุ้ยเฮามาถ่ายค่ำนะครับ เออหน้าบ้านไม่ตุ้ยนะครับ เป็นถนนนะครับ
ค่ะ
ถ่ายถ้ำยังคือเสียงหลายแท้กับเสียงเดียวนี่แหละ <laughs> พออีลี่แล้วคนรวยแล้วมีหน้าบ้านติดถนนเนาะ
ค่ะ
อืม
<chuckles> รวย
<laughs> คนรวยด้วยนี่เลยหน้าบ้านติดถนนเนาะ ถนนใหญ่ถนนซีเลนแลนผ่านเนาะ
รถก็หลายนะวุ่นวันวัน
<laughs> เออแลนนู่นวันวันเนาะแต่ละมือนะครับ ก็เลยเสียงรถหลายจะน้อยนำถ่ายทำเนาะ มื้อนี้ใครอยู่รถว่าหลายช่วงท้ายนี่นะครับ เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อนะครับอืมเดี๋ยวตามให้อีกเนาะหลายท่านหลายคนอยู่
ค่ะ ค่ะหลายท่านหลายอาจารย์เนาะ
เออ เอฟ ซี บอกให้ว่าเลยตามให้อยู่
เจ้า ค่ะ
นี่ไฟแน่อะไรแม่ตุ้ยท่านติดตาม
มีอาจารย์อิฐแล้วก็
อาจารย์คนบอกน้ำเนาะ
อาจารย์บ่ออกนามค่ะ
นะครับอาจารย์สมหมายอาจารย์ให้มาแล้วเนาะ
ค่ะ อาจารย์สมหมายกับชุยชายให้มาแล้วค่ะ
นะครับตามต่อนะมีเขียวน้อยมื้อตะเช้าเนาะ
ค่ะ
มีเขียวน้อยมีกีนะครับแล้วก็อีกหลายท่านนะครับเด็กไทยนำก็จะให้พ่อมือเอานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้กำลังใจสองช่องทางนี่แหละครับ
ค่ะ
มาเลยช่วยได้ไม่ตื่นเลยละวันนะครับก็มีตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดีๆเอามาฝากมาต้อนนะครับอืม ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เด้อพี่น้องนะครับเอาแต่คอมเมนต์มันๆเด้อพี่น้อง <laughs> คอมเมนต์จมวายเอาเด้อนะครับอืมให้กำลังใจกัน
ค่ะ
จะได้มีกำลังใจหาในทางดีมาฝากมาต้อนเนาะ
ค่ะ
บรรยากาศน้ำแรกนะครับ บรรยากาศ หัวค่ำ ปั่นพอลี่รถหลายจังหน่อยนะครับ ผู้สามเงาแล้วก็นะครับก็คือว่าล่ะเพิ่นสิเฮ็ดแทงน้ำเด้อนะครับเพื่อชงหมาน้ำปูนะครับอยากให้กำลังใจ นะครับทางช่องหรือให้กำลังใจปู อ่ารวมสร้างแทงน้ำนะครับกฐินนะครับติดต่อมาได้เด้อนะครับ
ค่ะ
เออ คนไทยเฮาบ่แรงน้ำใจเนาะมีโชคน้ำเพิ่นมันก็แบ่งปันนี่ดอก
ค่ะ
อืม เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับอืม แนวทางก็มีมาเรื่อยๆนะครับว่า พยายามหาให้เนาะอืม
ค่ะ
ผู้ใดก็ อาจจะนี่ก็มีหลายท่านหลายจันมานำเสนอทางช่องเนาะ
ค่ะ
ให้เฮาลงเป็นสะพานบุญให้นะครับ ลาวมันก็โอ้ ลาวมื้อนึงก็หลายท่านหลายจานก็จนค่ำหมดเลย <laughs> เออลงก็จะบ่ไหวเด้อแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ แต่เอาจ่อๆมันตอนมันเมื่อย <chuckles>
เออ เฮ้ยสิแล่นหาเลขรัฐบาลไทยเนาะ
ค่ะ
มีแต่ลาวหลายพี่น้องก็จะบ่เห็นเลขลาวเนาะเห็นเลขไทย นะครับอืมก็ยากจักหน่อย เอายากก็ดันเฮ็ดนะแม่ตุ้ยเฮาเนาะ
ค่ะ
เอาเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับชงหมานนำกันนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขปูสามเงาเด้อนะครับ ไอ้มาเด่นสี่กับเจ็ดเด้อนะครับ เลขเด่นเพิ่นมาหลายตัวเนาะสี่กับเจ็ดบนรางจับสามตัวให้หนึ่งหาสี่นะครับ เลขเพิ่นเอามาให้คือหาสี่เจ็ดหนึ่งหาหกเจ็ดสองครับบนรางให้โชคให้มาน้ำปูสามเงาเด้อนะครับในวันนี้ให้แตกสามตัวสองตัวเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดโชคมันก็อย่าลืมปูเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองช่องทางคือเก่าล่ะ
ค่ะ
อ้าวสั่นโชคๆมันๆพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ